สวัสดีค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีวัสดุอะไรบ้างที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ถ้าเด็กๆยังไม่มั่นใจเราไปศึกษาไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอแอนิเมชันเรื่อง วัสดุในชีวิตประจำวันกันค่ะ
เฮ้อ ลูกๆแต่ละคนกลับมาบ้านแต่ละครั้ง สั่งให้ทำนู่นทำนี่ให้กินหน่อย ตัวเองก็บ่น รู้บ้างไหมว่าพ่อเหนื่อย แต่พอลูกๆ มันพูดว่าอยากกินอาหารฝีมือพ่อที่อร่อยที่สุดในสามโลก พ่อก็ใจอ่อนทุกทีไป <laughs>
พ่อจ๋าณัชชากลับมาแล้วจ้า
แหมแหมพี่นัชชามาถึงก็อ้อนพ่อเลยนะ ให้ต้นกล้าได้กอดพ่อบ้าง
ต้นกล้าขี้บ่นนะเราเนี่ย มามากอดพร้อมกันสามพ่อลูกนี่แหละ วันนี้พ่อทำกับข้าวของโปรดให้พวกเรานะครับ หลายอย่างเลย
หนูก็ซื้อกับข้าวมาเพิ่มด้วยแต่ต้องอุ่นก่อนนะคะ
ผมอาสาไปอุ่นกับข้าวให้ครับ เพราะผมเป็นเจ้าพ่อไมโครเวฟ มันง่ายมาก แค่วางในเครื่อง ยิ่งถ้ากับข้าวใส่ถุงพลาสติก หรือถ้วยชามพลาสติกก็วางไปเลย แค่เนี้ยก็เรียบร้อยแล้ว
ทำแบบนั้นไม่ได้นะต้นกล้า เพราะถุงหรือถ้วยหรือชามพลาสติกไม่ได้อบในไมโครเวฟได้ทุกชนิด มันอาจจะมีสารก่อมะเร็งแล้วเราก็จะได้รับไปในขณะที่กินอาหารที่อุ่นในพลาสติกเหล่านั้นด้วยจ้ะ
อ้าว พ่อยังไม่ได้อยากตายนะลูก อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ คือพลาสติกเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่ว่าเดี๋ยวบอกทีละอย่างนะ คืออันแรกนะครับ คือเทอร์โมพลาสติก เกิดจากโพลิเมอร์แบบเส้นหรือกิ่ง ยืดหยุ่นและโค้งงอได้ อ่อนตัวหลอมเหลว เมื่อได้รับความร้อน และกลับคืนรูปเดิมได้ เมื่ออุณหภูมิลดลง เช่น โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีสไตรีน พลาสติกต่อไปนะ คือพลาสติกเทอร์โมเซ็ต เกิดจากโพลิเมอร์แบบร่างแห ไม่มีความยืดหยุ่น เมื่อได้รับความร้อนจะแตกหักง่าย ไม่คืนรูปไม่ได้ เช่น เบคาไลท์ ทำด้ามจับพลาสติก โพลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ ทำเต้าปลั๊ก และแผ่นฟอร์ไมก้า พลาสติกโพลีเอทิลีนนะ มันมี2ชนิด คือ ชนิดความหนาแน่นสูง มีโครงสร้างแบบเส้น อีกชนิดคือมีความหนาแน่นต่ำ มีโครงสร้างแบบกิ่ง ต้นกล้าเข้าใจหรือยังว่าพลาสติกมีหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมีคุณสมบัติต่างกัน ดังนั้นจะนำพลาสติกประเภทไหนเข้าไมโครเวฟต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อน หรือดูจากสัญลักษณ์ข้างหลังก็ได้นะลูก
แล้วสัญลักษณ์ที่ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างเหรอครับพ่อ
หนูก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
อ่ะถ้าลูกยังไม่เข้าใจ เดี๋ยว จะอธิบายเรื่องสัญลักษณ์ของพลาสติกให้ฟังนะ สัญลักษณ์พลาสติกรีไซเคิล มีทั้งหมด 7 แบบ เป็นสัญลักษณ์ที่มีลูกศรเรียงตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยมและภายในมีตัวเลข ถ้าเป็นเลข 1 จะเป็นตัวย่อของ PPE Polyethylene ใช้ทำขวดเครื่องดื่ม ขวดน้ำมันพืช ถ้าข้างในเป็นเลข 2 จะมีอักษรย่อคือ HDPE ใช้ในการทำถุงร้อน ถุงหูหิ้ว หรือ ขวดแชมพู ถ้าข้างในเป็นเลข 3 ตัวย่อจะเป็น PVC ใช้ทำท่อน้ำ หนังเทียม ถ้าข้างในเป็นเลข 4 จะมีตัวย่อเป็น LDPE ใช้ทำถุงเย็น แผ่นฟิล์มห่ออาหาร ถ้าเป็นเลข 5 ด้านในสามเหลี่ยมจะเป็น PP คือถุงร้อน จาน หรือถ้วยชาม ที่ต้องทนความร้อนสูง แต่ถ้าเป็นเลข 6 หรือตัวย่อมันเนี่ยจะเป็น PS จะใช้ทำโฟม แก้วโค้ก หรือกล่องใส่เทปเพลง แล้วก็ ถ้าเป็นเลขสุดท้ายนะ คือเลข 7 จะเป็นพลาสติกชนิดอื่นๆ นอกจากพลาสติก ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ 6 อัน ต้นกล้า ทีนี้ลูกเข้าใจหรือยังว่าพลาสติกประเภทไหนจึงจะนำเข้าเตาอบ ในไมโครเวฟได้บ้าง ต้องดูทุกครั้งนะ ต้นกล้า
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะรอบคอบให้มากกว่านี้ครับ
ดีมากน้องพี่เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคน แต่พี่ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้นกล้าควรรู้เพิ่มเติมนะจ๊ะ
อะไรหรือครับพี่ณัชชา
ดูปากพี่นะต้นกล้า ปัญหาจากการใช้พลาสติก ปัญหาจากการใช้พลาสติก พลาสติกเนี่ยเป็นสารที่สลายตัวได้ยาก ดังนั้นขยะพลาสติกเมื่อทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมจะก่อให้เกิดมลภาวะได้ การกำจัดพลาสติกอย่างถูกวิธีจึงมีความจำเป็น เพราะช่วยทำให้ ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ หนึ่งเลยก็คือการกำจัดโดยใช้วิธีทางชีวเคมี 2. ใช้สมบัติการละลายน้ำ 3. ใช้แสงแดดและความร้อน และ 4. การนำกลับมาใช้ใหม่หรือรีไซเคิล การกำจัดโดยชีวเคมีต้องอาศัยพลาสติกที่มีโครงสร้างทางเคมีที่สามารถย่อยสลายได้โดยเอนไซม์จากจุลินทรีย์ เช่น แบคทีเรีย เชื้อรา ตัวอย่างเช่นพลาสติกประเภทเซลลูโลสอะซิเตต การกำจัดโดยการละลายน้ำ โดยผลิตพลาสติกที่สามารถละลายน้ำได้ เช่น พอลิไวนิลแอลกอฮอล์ สามารถละลายน้ำได้เมื่ออยู่ในสภาพที่มีความชื้นสูง และจะละลายได้เพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น การกำจัดโดยความร้อน พลาสติกหลายชนิด โดยเฉพาะพลาสติกชนิดเทอร์โมพลาสติกสามารถนำไฟเผาเพื่อให้สลายตัวได้ แต่พลาสติกบางชนิดเมื่อสลายตัวแล้วจะให้แก๊สพิษออกมา เช่น พอลิไวนิลคลอไรด์ เผาแล้วได้แก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ ดังนั้นหากจะกำจัดโดยการเผาจำเป็นต้องมีเตาเผาที่ได้มาตรฐาน การรีไซเคิลจะใช้ได้กับพลาสติกเทอร์โมเซ็ต โดยล้างทำความสะอาดแล้วทำให้เป็นชิ้นเล็กละเอียดก่อนจะอัดเป็นเม็ดทำเป็นเม็ดพลาสติก โดยอาจจะมีการปรับปรุงคุณภาพก่อนนำไปใช้ต่อ เช่น นำไปทำถุงใส่ของ ทำโฟมกันกระแทก แต่ไม่ควรนำไปบรรจุอาหารเนื่องจากไม่ปลอดภัย
พี่ณัชชาครับ ตอนแรกผมคิดว่าพลาสติกจะมีประโยชน์ ไม่นึกเลยว่าจะมีผลกระทบด้วย ถ้าหากเรากำจัดไม่ถูกวิธี
ใช่แล้วต้นกล้า เราต้องเลือกวิธีกำจัดพลาสติกให้ถูกต้อง ดังนั้นก็เลือกวิธีที่พวกเราสามารถทำได้ เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นนะจ๊ะ
พ่อว่าวิธีการกำจัดพลาสติกที่ดีที่สุดคือ พวกเราลดการใช้พลาสติกและหันกลับมาใช้ถุงผ้า เพราะถุงผ้าทำให้เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ใช้ซ้ำได้ แถมยังไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ